ได้เวลาเปิดตัวเด็กๆแล้วค่ะ จะพามาดูความน่ารักของน้องนะคะว่าน้องอะน่ารักแค่ไหนรอบที่แล้วอะเราแกะเช็คการ์ดไปแล้วไง
รอข้างหน้าก่อนเลย
รอบนี้เราก็มาแกะดูซะเลยว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงนะคะ
แกะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ฉีกซอง
นี่ อันนี้เริ่มจากตัวนี้เลย น้องคนนี้นะคะ
ฉีกแบบขนม
แกะเหมือนซองขนม แกะเพื่อที่จะเก็บซองเขาไว้นะคะ
ใช่
ว้าย
เฮ้ย
นี่เฮ้ยหมวก เฮ้ยหมวก
หมวกเข้ามา
หมวกน่ารักมาก
เอ้ยมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องเป็นสิงโต นี่หางแล้วดูหน้า อุ้ย น่ารักมาก แบบเนี้ย นี่ความพิเศษของน้องนะคะ สามารถเปลี่ยนลูกตาได้ ลูกตาเปลี่ยนได้ โอ้โห น่ารักมาก ตัวนี้ทุกคน นี่ อันนี้ถอดได้นะ นี่ถอดได้ นี่ถอดได้ ถอดได้ค่ะ โอ้ยมานี้ทุกคนน่ารักมาก ดูที่